มื้อนี้เรามาเที่ยว vangvieng กันเนาะบรรยากาศดีดี งามแฮงบ่ได้มาหลายปีละ งาม ไปถ้ำจัง vangvieng อันนี้มันหมากน้ำนมเนาะหมากน้ำนมน้ำแถว มื้อนี้เรามาเที่ยว vangvieng กันเนาะ บรรยากาศดีดี งามแฮงบ่ได้มาหลายปีละ งาม ขับรถจากเวียงจันทน์มาประมาณห้าสิบสามนาที โอ้งามแฮงเลย ตอนนี้ก็พากันย่างมาเนาะว่าสิไปหาหยังกินหั้นนะก็เลยมาแวะอ่ากินข้าวอยู่โรงแรมโรงแรมหนึ่งงามแฮง อุ้ยอากาศดีดี โอ้โรงแรมเพิ่นเนาะได้วิวดีหลาย วิวงามงาม เหมาะเจาะแฮง งามเนาะ ป้าสิพาไปย่างไปเบิ่ง ในละแวกโรงแรมเพิ่นเนาะ คือในส่วนโรงแรมนี้เพิ่นก็สิมีวิวงาม วิวเพิ่นก็สิติดกับแม่น้ำหั้นนะแล้วก็บรรยากาศดีดีต้นไม้น่าอยู่ มักวิวโรงแรมนี้หลายเนาะไปย่างเข้ามาเบิ่งกัน ส่วนส่วนหม้องนี้เนาะก็เป็นอัน แคมแม่น้ำซอง แล้วฝั่งนั้นก็น่าจะเป็นฝั่งอันผู้ใดอยากไปแบบภูผาป่าไม้ไปอันถ้ำอิหยังซี้นะ ก็ไปได้แบบคือบรรยากาศมันมันงามหั้นนะบรรยากาศมันดีบอกบ่ถูกไผอยากรู้นะมาสัมผัสเอาเด้อ คือคืองามอีหลี มาแบบเราบ่จำเป็นต้องพักอยู่โรงแรมนี้ก็ได้มากินข้าวนำเพิ่นก็ได้หั้นนะ หลงหลงฮักอ่ะเมือง vangvieng ลาบ หมู แจ่วบอง
You don't have mouth, only rat.
อันนี้แม่นหมกปลาเนาะ แบบลาวๆกินกับข้าว เหนียว
No mouth, only rat.
ลาบหมู อันนี้แม่นเนื้อแห้งเนาะ beef jerky กับเนื้อสวรรค์ซี้นสวรรค์นั่นแหละ สไตล์ vangvieng กำลังสิขึ้นไป
Mu ne. Yao Yao Chao ne.
ผาเงินใหญ่
What what does it mean?
ป๊าดทางขึ้นบ่ธรรมดาเด้อพี่น้องทางขึ้น สุดๆเลยจ้า ชั่วโมงหนึ่งว่าซ่านย่างขึ้นสิขึ้นไปไหวอยู่ว่ะ ตายก็สิได้เห็นวิวน้ำเพิ่นอยู่ว่ะ ชั่วโมงหนึ่งว่าซ่าน โอ้ยสันแท้สันว่าเด้อ วิวก็บ่เห็น เบิ่งทางขึ้นเขาก็สิพาพวกเจ้าไปเบิ่งวิวได้อยู่ว่ะนี่นะ เบิ่งดูในที่สุดก็ยอมแพ้เนาะบ่ไหวขึ้นบ่ไหวอีหลีฮ้อนแฮงแล้วก็ก็จะว่ายังไก่ก็จะว่ายังหน่อยนะขึ้นนะสองชั่วโมงแล้วลงอีกสองชั่วโมงเฮายอมแพ้เนาะด้วยแบบว่าทีมงานเฮาบ่ใส่อันเกิบผ้าใบมา บ่ไหว พ่อแม่ถ่ายอยู่ลุ่มอีกเออเอาเทื่อหน้าเด้อสิพาไปเบิ่งวิวเอาเอาเอาไว้เทื่อหน้าซะเทื่อนี้ก็อันเบิ่งหนทางมันไปก่อนเนาะเออเทื่อหน้าค่อยเบิ่งวิวเด้อ หลังจากเฮาขึ้นภูบ่สำเร็จเนาะเฮาก็มาเบิ่งวิวเมือง vangvieng ผาตัวนี้แทนเนาะโอ้ยบ่ไหวอีหลีเด้อมันนั่นฮ้อนอีหลี วิวเมือง vangvieng เนาะโอ้ยสะอ่อนงามเด้ ไปถ้ำจังต่อเนาะต่อด้วยถ้ำจัง กำลังสิย่างข้ามขัวฟังไปฟังนั้น ถ้ำจัง vangvieng หลังจากขึ้นภูเงินว่าสำเร็จเนาะพวกเขาก็สิมาต่อด้วยถ้ำจัง vangvieng ไปถ้ำจัง vangvieng ต่อด้วยเลย
ตัวนางเพิ่ง
เพิ่งวะกินได้วะ
กินได้เลยปิ้งสุกแล้ว
และอันนี้เด็กบักสลีน้อยวะ
อันนี้เป็นสลอยอันนี้เป็น
บักสลอยวะคอยซีมึงได้วะอันนี้เด็กมากอีหยังอันนี้นะ
อันนี้มะกอก
ห้ามะกอวะ แซ่บเลย มักสลีน้อย อยู่หน้าอยู่หน้าถ้ำจังก็จะมีมักสลีมีอันนี้ อันนี้โตอีหยังนี่นะ
Okay, buy buy this.
อันนี้ด้วง
แซ่บ
อันนี้มะกอวะ
เลยซีมึงรอด
นี่มึงได้อันนี้มะกอ
Sad walking all of you take picture.
อ้าคันไผ่ฟันดีนี่กลิ่นแห้งแซ่บได้นี่
No, I know. I don't know.
แซ่บ ก็ให้บักบัวกินทอดตอนอย่างน้อยได้อามอนลาว ก็เจ้า ว่าเอิ้นมาอามอน
No, I asked her. She said it's twenty
ลาวเด้อพี่น้องแซ่บแห้งอีหยังก็แซ่บเบิดแบบนี้เอ้า พี่ตุ้ยกับแบบนี้แหละเนาะ
ไปบ้านไปฮักษา
อันนี้มันหมากน้ำนมเนาะหมากน้ำนมแซ่บแต่ บ่เคยเห็นอยู่ใส่มาก่อนนี่อ่าอยู่ไทยกับบ่ฮู้ว่าเจ้าเอิ้นแนวใดแต่แบบว่าตะกี้เคยอั่นไปต่างประเทศแล้วเห็นกับเจ้าขายหั้นนะแต่ส่วนหลายก็สิอยู่ลาวแซ่บได้หมากน้ำนมบ้านเฮาขอบใจเด้อ
Yeah,
อันนี้ หมากน้ำนมเนาะทางในมันก็สิเป็นแบบสิเนาะแล้วเจ้าก็สิกินเม็ดมันทางในอะ
very move. แซ่บบ่
อืม
หวานหวานเลยเปรี้ยว
หวานแซ่บ
หวานหวานเย็นเย็น
อืมมันหวานเย็นๆแซ่บตู้เย็นแห้งแซ่บแซ่บ
ขอชิมหน่อยขอชิมหน่อย It's good, but strange taste. It tastes like lychee.
ตะกี้เนาะพอค่อยบ่มี หยังกินกันนี่แหละเป็นผลไม้พื้นเมืองกินแบบสิแหละแซ่บแฮงอืมหากินยากของหากินยากค่ะนะ
It tastes like lychee fruit. You have to pay her extra for.
อากาศดีดี ถ้ำจัง vangvieng น้อยก็สิมาเล่นน้ำกันนี่นะน้ำก็ใสใสมีเด็กน้อยมาเล่นน้ำกันนี่นะมาลอยน้ำอาบน้ำกันที่เล่นน้ำแถวนี้